สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN Farm ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ MP1 Farm นะครับผมฟาร์มวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เป็นตำรวจนะครับผมตำรวจเลี้ยงวัวอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มสักหน่อยนะครับผม วัวสวยทุกตัวเลยนะครับ นี่เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม โอ้โหดูลูกวัวนะครับ สวยมากครับ โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมร้อยตำรวจตรีมนตรีรุ่งเรืองนะครับตำแหน่งรองสารวัตรสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรเทนมีครับผม
รบกวนฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับผม
ครับหมายเลขโทรที่ติดต่อได้นะครับผม 081-186-7006 ครับผมนี่เป็นชื่อย่อของผมกับแฟนนะครับผม
ครับผม
เขาจะเรียกผมว่าทิดมนคนโก้นะครับ
ครับ
พี่มนนะครับแฟนชื่อแป๊กครับก็เลยเป็น MP1 นะครับ MP1 Farm ครับผม
MP1 ทำฟาร์มได้กี่ปีแล้วครับ
ผมเลี้ยงวัวได้3 ปีครับเริ่มเลี้ยงเมื่อวันที่ 18 มีนาปี 2564 ครับผมตอนแรกผมก็ศึกษาจาก YouTube แล้วก็พ่อแม่พ่อตาแม่ยายก็มีวัวบ้านเลี้ยงอยู่แล้วครับ
ครับผม
ผมก็เลยอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับในเวลาที่ว่างนะครับ
ครับ
ก็เลยได้วัวจากแม่ยาย เป็นวัวบ้านนะครับมา 3 ตัวทีแรกนะครับเป็นแม่พันธุ์3
ครับผม
ตัว
ครับ
ครับ นี้พอเริ่มอยากเลี้ยงก็เลยไปศึกษามาก็ไปเป็นเห็นวัวเลือดร้อยนะครับผมก็เลยไปเริ่มซื้อมา1 ตัวครับ
ครับ
ตอนนั้นอายุ 14 เดือนครับตัวนี้นะครับแม่บล็อกประจำฟาร์มตัวแรกครับ
14 เดือน ขอถามถึงราคาหน่อยว่าซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นมันวัวกำลังบูมมากเลยครับซื้อมาแพงมากช่วงโควิดนะครับตอนนั้น
กำลังบูม ครับผม
วัว 14 เดือนผมซื้อมา 180,000 บาทครับ
โอ้โหนี่ครับผม ตัวนี้เขาเป็นสายไหนครับ
อันนี้คือ แม่เขาจะเป็นตระกูล CY นะครับตาของเขาจะเป็นลูกสแตมโบสครับ
ครับผม
074 ครับ
074
ครับมาจากสายเทานะครับแต่เขาเป็นวัวแดงครับตอนนั้นก็ ไม่สวยมากนะครับแต่ว่าคือมันราคามันสูงครับตอนนั้น
ครับผม ครับ
ถ้าวัวที่สวยสายพันธุ์ดีๆมันก็จะราคาจะแพงมากครับ ผมก็เลยเลือกตัวที่มันพอจะไปต่อได้ครับเลยได้ตัวนี้
เตรียมการยังไงบ้างครับ
ก็ศึกษาตอนแรกเราก็เลี้ยงวัวไทยก่อนตอนนี้ก็ศึกษาตามยูทูบเบอร์อย่างของน้องเนี่ยอย่างยูทูบเบอร์คนอื่น
ก่อนจะเลี้ยงวัวเลย ครับผม
ผมจะดูตลอดนะครับ ก็เลยพอเลี้ยงมาก็ มันก็ไม่ยากนะฮะเลี้ยงวัวเลือดร้อยผมว่ามันจะง่ายกว่าวัวไทยนะครับผม
ครับผม
เพราะว่าวัวเลือดร้อยมันกินง่ายมันอ้วนเร็วครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยเน้นฟางเป็นหลักครับอย่างหญ้าเนี่ยเห็น
เน้นฟางเป็นหลัก ครับผม
หญ้าผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่
ครับ
ผมจะให้กินฟางกับอาหารข้นนิดหน่อยครับต่อวันตอนนี้มันจะอ้วนครับวัวผมทุกตัวจะอ้วน
ครับผม
ครับผม
เริ่มต้นจากวัวตัวเดียวเลย
ใช่ครับผม วัวตัวเดียวแล้วทีนี้มันเหมือนกับ ดวงดีนะครับมันหมานนะประมาณนี้ครับเพราะว่าพอ14
มันหมาน
เดือนพอเลี้ยง4 เดือนวัวเป็นสัตว์ครับผม
ครับผม
เป็นสัตว์ผสมติดก็เนี่ยเป็นลูกตัวแรกของเราครับ
มาดูลูกแรกนะครับ
ลูกตัวแรกอายุ23 เดือนครับ
โอ้สวยมากเลย
23 เดือนตอนนี้ท้อง2
ครับผม
เดือนครับท้องแยกเพศนอกครับ
โอ้โหผมถามงี้เปิดราคาไหม
BL เปิดทุกตัวครับถ้าชอบครับี่
น ครับผม สวยจริงครับ
คือเราพร้อมที่จะแบ่งปันทุกตัวเพราะว่าเราเลี้ยงเพื่อแบ่งปันนะฮะ
ครับผม
ครับยิ่งรักก็ยิ่งแบ่งถ้าคนชอบ ยิ่งชอบผมก็ต้องแบ่งครับ
พ่อตัวไหนครับเนี่ย
อันนี้คือเป็นลูกพ่อแช้งครับแช้ง 760/4 ของณรงค์ชัยฟาร์มครับ
ณรงค์ชัยฟาร์ม
พ่อก็เป็นวัวเทาก็จะเป็นเทาในร่างแดงนะครับ
ครับผม เทาในร่างแดงสวยจริง
เป็นครับหายากครับกล้ามเนื้อครับมาเต็มครับผม
เนื้อหนังสุดๆครับผม
แล้วก็ผมเลี้ยงเหมือนลูก
มีเวลาฝึกไหมครับ
ผมไม่ได้ฝึกแต่ผมจะเลี้ยงเขาเหมือนลูกเพราะผมกับแฟนไม่มีลูกครับ
อ๋อครับผม
เลี้ยงแบบรักเหมือนลูกเลยครับผม รักเหมือนลูกอะฮะ
ครับ
เลี้ยงเขาอย่างดีตลอดครับ
ขอถามหน่อยครับว่าเลี้ยงวัวเนี่ยเรา หวังในอะไรของเขาครับถึงเลี้ยงวัว
คืออันดับแรกก็ครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับมันต้องใจรักครับผม
ครับ
รักคือรักเลี้ยงเขาอย่างดีนะครับ
ครับผม
ดูแลอย่างดี ให้เขากินอิ่มนะครับเวลาไม่ให้เขาหิวครับ
ครับ
เวลาวัวมันสมบูรณ์มันจะสวยครับดูกล้ามเนื้อตัวนี้
สวยมากสวยมากครับ
เป็นวัวเฟรมใหญ่ผมชอบวัวเฟรมใหญ่ครับได้ครับผม
ผมเข้าไปได้ไหม
ชอบวัวเฟรมใหญ่ตอนนี้ผมก็เลยใส่ VL 80/0 แยกเพศครับ
โอ้โห
ผมจะขยายโครงสร้างไปเรื่อยๆครับ
ในท้อง ครับผม
เพราะนิสัยผมคือผมจะชอบวัวเฟรมใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งชอบท้อง2 เดือนกว่าครับ
ครับผม
นะครับ
อันนี้คือตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
โอ้โหนี่ สวยมากนะครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นลูกวัวตัวแรกในฟาร์มนะครับ
ในฟาร์มครับผม
ส่วนตัวนี้ก็คือแบรนด์ของตัวเองเลย
ครับแบรนด์ผมเองเลยครับ MP1 หมายเลข01ครับ
ครับผม อย่างสวยนะครับผม FC
ใช่ครับ ตัวนี้ใครได้ไปถือว่า โชคดีนะครับสามารถไปต่อได้ครับ
ครับ
เพราะเป็นแล้วผมก็เปิดในราคาเกษตรกรนะครับตาม กระแสใครได้ไปก็ถือว่า คุ้มนะครับก็ท้องแยกเพศนอกครับ
ครับผม
เลี้ยงมันลูกครับรักมาก คนไม่มีลูกจะเลี้ยงสัตว์ก็จะรักเหมือนลูกอะ
นี่ ครับ
ครับผม
โอ้โห อันนี้มีตั้งชื่อว่าอะไรครับ
น้องเชอรี่ครับลูกพ่อแชง
น้องเชอรี่
ครับพ่อชื่อแชง
ครับ
อันนี้เป็นลูกพ่อนอกเลยครับตัวนี้
ครับเดี๋ยวไปดูน้องเขานะครับ
จะสวยกว่าพี่มากเลยครับ
โอ้โห
ลูกรูดอฟ
อ๋อลูกของรูดอฟ
ครับตัวนี้สวยมากครับสวยกว่าพี่เยอะ
ครับผม สวยจริงครับ
กล้ามเนื้อขากระดูกมาเต็มครับ
มาเต็มจริงครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับผม
ตัวนี้เพิ่งหย่านมได้8 วันครับผมสวยมากครับ
หย่านมได้8 วัน
ครับผมเพราะมันสมบูรณ์มากผมเลยรีบหย่านมพอจะได้แม่เขาจะได้ผสมเร็วครับ
ครับผม ครับ แต่สวยจริงครับ
คือตามครับตามเป้าคือเราจะได้มีลูกวัวปีละตัวนะฮะ
ครับ แข้งขาใหญ่มาก
คือเลือดร้อยมัน เลี้ยงไม่ยากนะครับปีละตัวมันทำได้นะครับบางทีมันเลี้ยงง่ายกว่า
ครับ
ลูกผสมหรือวัวไทยนะครับ
ครับผม
เชื่องมากครับเลี้ยงมันลูกครับ แบ่งครับทุกตัวใครชอบ
จับมาเลยตัวแรกนะครับผมเอามาเลี้ยงตัวแรกอันนี้คือผลผลิต
ครับผมอันนี้ลูกตัวที่2 เขาครับ5 เดือนเต็มครับ 5 เดือนเต็ม
ผสมยากไหมแม่เขา
ไม่นะครับผมมีหมอแถวบ้านเราเก่งเยอะครับหมอสุรินทร์นะครับผสมเก่งคือก็
ครับ
ฟางครับ
ฟาง
อาหารข้นห้ามขาดเพราะว่าถ้า วัวไม่ได้กินอาหารข้นมันก็จะไม่ค่อยอ้วนนะครับมันจะ
ครับ
แต่เราไม่ต้องให้เยอะครับเพราะเราไม่ได้อยู่สายประกวดเราเป็นสายพัฒนา
นะ
เราแค่ ไม่ให้มันยุบครับวัวบรามันมันจะอ้วนเร็วแล้วมันจะยุบยากครับ
ครับ ครับผม
เพราะอย่างนั้นแล้วคือแค่อาหารข้นเช้าเย็นครับแล้วฟาง
ครับ
ส่วนหญ้าไม่ต้องเยอะครับเพราะว่าวัวมันกินหญ้าแล้วส่วนมากท้องมันจะอืดนะฮะ
ครับ
เหมือนลุงเชียนว่าตัดวันละ10 ล้อมันก็ไม่อ้วนถ้าเราให้กินแต่หญ้าครับ
ไม่อ้วนครับ ครับผม
มันต้องมีอาหารข้นกับ เหมือนลุงเชียนว่าครับเราผมติดตามลุงเชียนมาตลอดครับ YouTube ของน้อง
นี่ครับผม คุณตาวิเชียร
ครับอันนี้กระดูกใหญ่มากครับแขนขาใหญ่เกิดมาใหญ่เลยครับตัวนี้ใหญ่จะเกิดครับ
กระดูกใหญ่จริงครับ ครับผมครับ
เราเหมือนพ่อมากครับ
ตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
น้องรูดี้ครับลูกรูดอฟ
น้องรูดี้ลูกรูดอฟ
ครับรูดี้ครับพ่อรูดอฟครับผม
รูดอฟ851นะครับผม
ครับ
นี่
ใครอยากได้ก็เอาไปตีแบรนด์ตัวเองก็ได้หรือว่าจะให้ผมตีแบรนด์แล้วก็ เอาไปพร้อมใบเพชรก็ได้นะตอนนี้เพิ่งหย่านมได้8
ครับผม
วันครับผม
ครับ
แต่ตัวใหญ่มากครับหนาย่น
หนาย่น
หนังหนามากครับ
หนาจริงครับ
ครับเชื่องเพราะผมรักเหมือนลูกครับตัวไหนรักถ้ามีคนรักด้วยก็แบ่งครับ
ครับ
เราไม่ใช่ว่ารักแล้วหวงไม่ปล่อยครับไม่ใช่ครับ
ครับโอ้โหตำรวจหัวใจเกษตรกร
เพราะคนอยากได้เขาก็ต้องแบ่งคือเขาก็รักต่อเหมือนที่เรารักอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
โอ้โห
คือถ้าแม่เขา
รูดี้
ผสมรอบแรกไม่ติดเพราะเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่หย่านมไม่งั้นสิ้นปีนี้ผมจะมีวัว5
ครับผม
ตัวจากวัวตัวเดียวนะ
โอ้โห ครับผมจากวัวตัวเดียวเลือดร้อยนะครับผม
เลือดร้อยครับผม แต่แม่ตัวท้องไม่ติดครับติดแต่ตัวพี่เขา
ตอนนี้ถือว่าเป็นไงครับคุ้มยังในการเลี้ยงวัว
ก็ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มแล้วก็มัน คือมันไม่เหงานะครับเพราะผมไม่มีลูกครับมันก็คือมันเป็นความสุขครับ
เป็นความสุขของเราเป็นความสุขทางใจ
ครับ แล้วมันก็เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้
ครับผม นี่
มันก็คือ มันก็หลายอย่างนะครับอย่างคนที่คิดจะเลี้ยงวัวก็ ศึกษานิดหน่อยครับความพร้อมตอนนั้นวัวมันแพงนะครับ
ครับ ครับผม มันแพงมากใช่ไหมอ๋อ
อย่างตัวนี้ผมซื้อมา180,000
ครับผม
ถ้าฟาร์มใหญ่ๆตัวอื่นมันจะเริ่มต้นที่250,000ครับเราก็คงมองไปว่าถ้า
ครับ
ทดลองดูก่อน
ครับ
ครับ ก็ตอนแรกก็จะตั้งเป้าว่าจะซื้อเพิ่มแต่พอดวงดีนะครับผมเลี้ยงแม่เขา
ครับผม
ท้องตอน18 เดือนนะครับ
ครับผมโอ้โห
แล้วตัวพี่ท้องตอน21 เดือนครับถือว่าผมคือประสบความสำเร็จมากครับ
ครับ ต้องบอกว่าต้นตระกูลเขาดีมากเลยเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่า
ผสมง่ายเนอะ
ครับพอไอตัวลูกมาก็ท้อง21 เดือนแต่แม่เขาท้องตอน18
ครับผม
เดือนครับแม่ตัวแม่ครับ
ครับผม สวยมากครับ
แต่ให้ลูกดกครับท้องเร็วตอนนี้อายุ4 ปีเองครับ
ครับ
ถ้าผสมเมื่อกี้ติดก็ มันจะเป็นลูกที่สามแต่ตรวจท้องไม่ผ่านครับต้องรอเลยจับหย่านมเพื่อให้มันสมบูรณ์นะฮะ
ครับผม
พอรังไข่เขาอาจจะมีหมอบอกว่ามันจะมี CL อะไรอยู่ฉะนั้นมันก็ผมเลยพอเห็นลูกเขาตัวโตเลยจับหย่านมราคาวัวช่วงนี้ผมว่ามันเหมือนกับตอนสมัยโควิดนะฮะ
ครับผม
ไอราคาวัวมันจะกระโดดนิดนึงเหมือนกับว่ามันสูงเกินนะฮะ
ครับ
ตอนนี้พอ เหมือนกับว่าพวกมันอยู่ในราคาที่เป็นราคาเนื้อ
ครับ
เกษตรกรก็มองว่ามันเหมือนกับ เป็นราคาวัวตกต่ำแต่ว่าผมอย่างผมเนี่ยผมไปทุกนัดนะครับ เพราะผมมีเพื่อนเป็นชาวกัมพูชาที่เข้ามาซื้อ ทุกนัดตอนนี้จะเป็นเพื่อนผมทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับผม
เขาจะซื้อตามราคาตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่า
ตามความเป็นจริง
ใช่ครับผม ตามราคาเนื้อ อย่างสมมติว่าวัวอย่างเกษตรกรบ้านเรานะฮะ วัวอย่างปล่อยทุ่งเนาะ
ครับ
อย่างปีนี้มันร้อนมากเนี่ย40 องศาวัวก็มันไม่มีอะไรกินนะฮะ
ครับ
มันจะผอม พอวัวผอมทีนี้ พอเราจะไปเสนอขายพ่อค้าในราคาที่ว่ามันสูง เหมือนสมัย 2-3 ปีมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าวัวถ้าวัวอ้วนมันก็มีราคาครับ
ครับ
พวกเวียดนามเขมรเข้ามาซื้อ
ครับผม
ชอบวัวอ้วนนะครับ
ครับ
มันก็ซื้อตามราคาเนื้อนะฮะ คือมันก็แต่ผมว่ามันสมเหตุสมผลนะ
สมเหตุสมผลอยู่
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่ได้มองที่ความสวยงามครับวัวตัวหนึ่งเชือด เหลือเนื้อแดงที่พร้อมที่จะขายได้50 กิโลเนี่ยเราก็เอา300คูณ
ครับผม
มันก็ประมาณตัวละ 15,000ต่อรองก็ 13,000 14,000ผมว่า มันเป็นราคาที่เป็นจริงนะฮะมันไม่โดดถ้ามันเหมือน
ครับผม
3-4 ปีที่ผ่านมามันเหมือนพวกเรามัน
สุด
พอราคาสูง ทีนี้พอราคาวัวมันลดมาตามพวกอย่างต่างประเทศเขามาซื้อเนาะ
ๆครับผม
อย่างเวียดนามเขมรเขามาซื้อเขาซื้อตามราคาจริงปุ๊บ เกษตรกรไทยไปมองว่าราคาวัวตกต่ำ
ครับผม
แต่ในมุมมองของผม ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบางที อาจจะไปดราม่าว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรความจริง
ไม่เป็นไรครับผม
มันก็กระทบบ้างนะ
ครับ
ครับถ้าวัวราคาสูงถ้าเรามีวัวขายมันก็เป็น
สิ่งที่ดี
สิ่งที่ดีของเรานะครับมันถือว่ามันเหมือนกับโบนัสของเกษตรกรอ่ะที่ได้เลี้ยงวัวนะ
ครับผม ครับ อ่า
ครับแต่พอราคาวัวตกต่ำบางคนซื้อมาตัวละ 5-6 หมื่น
ครับ
พอมันเหลือราคาเนื้อ 2-3 หมื่นก็เหมือนกับรับไม่ได้ฮะ
ครับผม
ก็กลายเป็นว่าบางคนก็เลือกที่จะกอดไว้ก็เป็นภาระฮะเงินมันก็นอน
ครับ
เลี้ยงวัวไม่อ้วนถ้าเลี้ยงวัวอ้วนเราก็ต้องลงทุน มีหัวอาหารมีอะไรนะครับพอใช้ทุน
นี่ ครับผม
พอทุนเยอะซื้อวัวมาแพงพอเราขาย ไม่ได้ตามราคาที่ตั้งก็เลยมองว่า
ราคาถูก
ครับมันเป็นวัวราคาถูกแต่ว่าอย่างผมเดินตามเพื่อนผมเนี่ยมันก็เขาซื้อตามเนื้อแหละครับ
ครับผม
ตอนนี้คือ รัฐบาลก็ปลดล็อกให้วัวตัวเมียส่งออกต่างประเทศได้เนาะ
ครับผม
อย่างคนไทยเราบางคนซื้อวัวมาเป็นวัวหมันส่วนมากเขาจะเน้นวัวหมันแล้วเป็นตัวเมียนะครับ
ครับ
กัมพูชา
กัมพูชา
มันจะมี2 รอยนะครับรอยเวียด กับรอยเขมรเขมรกัมพูชาก็จะซื้ออีกรอยหนึ่ง
นี่
ครับอย่างเวียดนามก็จะซื้อพวกไม้อั้นชาโลเล่ตัวผู้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่กัมพูชาเขาจะไม่แตะเลยครับเขาจะไม่มองเลย
โอ้โห
เขาจะซื้อแค่บรามัน หูสั้นตัวเมีย ที่มีลักษณะอ้วนเท่านั้นครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โหแปลว่าคุณตำรวจนี่ศึกษาเรื่องราคาวัวเป็นอย่างดี
ครับเพราะว่า ทีมกัมพูชาที่เข้ามาซื้อเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนผมไปหมดเลย
นี่โอ้โหนี่ครับผม
อย่างที่พนมเปญมันจะเชือดประมาณวันละ100ตัวเข้ามาซื้อ
อ๋อ
ไม่พอหรอกครับที่วิ่งซื้อ น้องลองเข้าไปดูได้ลองดูตลาดรามวันจันทร์
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าเขมรเขาซื้อยังไง
นี่
เวียดจะซื้อยังไงเพราะพี่ ตามไปทุกนัด
ตามไปทุกนัดเลย
ใช่ครับแต่วันไหนพี่
โอ้โห
ติดภารกิจพี่ก็ไม่ได้ไป
วันละ100ตัว
วันละ100ตัวแต่ว่าทีมงานที่เข้ามาซื้อมันไม่ได้หรอกครับเพราะเขาซื้อตามตลาดเขาไม่เอาวัวที่ขุนอ้วนมากเขาจะเอาวัวประมาณวัวธรรมชาตินะ
อ๋อ ครับ
เหมือนชาวบ้านเราเลี้ยงหญ้าธรรมดามันอ้วนมีน้ำมีเนื้อนิดหน่อย
ครับผม
เพื่อที่จะไปเชือดขายที่บ้านเขาครับ
อืม
ก็เลย เหมือนถ้าคนเราไปกลัวว่าวัวตัวเมียไทยเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงเองแล้วก็ทำให้วัวไทยไม่มีราคาเพราะเขาผลิตได้เองไม่ใช่นะเขาไปเชือดอย่างเดียวครับ
เชือดอย่างเดียวเลย
ครับเขาไม่เลี้ยงเขาไม่เสียเวลาเลี้ยงครับ
ครับผมโอ้โห
คือทุกตัวเป็นวัวหมันครับเขาเอาหมด
ทำแบบนี้
ครับผม
ปลายทางราคาเท่าไหร่
ปลายทางอันนี้ก็ที่ตามศึกษาตลาดพนมเปญกิโลละ300ครับเนื้อเอ้ยไม่ใช่โลละ400ครับเนื้อสด
โอ้โห
ครับเขาจะสูงกว่าเราแล้วอย่างที่พนมเปญเขาจะมีที่ว่าสโกอังอ่ะ
ไส้กวาง
โกดอทหมายถึงว่าเขา
ครับผม วัวเผา
เผานะครับลองไปใน YouTube มีครับ มันจะกิโลละ600 คือมันค่อนข้างจะแพงกว่าบ้านเราครับ
โอ้โห ครับผม
คืออย่างเขามาซื้อไปเชือดเนี่ยเขาก็ได้กำไรพอสมควรเขาถึงเข้ามานะครับ ครับ
อืมแล้วราคาวัวเป็นเหรอครับผม
วัวครับคือเขาจะตีเหมาแบบนี้ครับ
ตีเหมาเลย
อย่างเราเป็นเกษตรกรนะวัวเราต้องการจะขาย15,000อย่างเงี้ย
ครับผม
จะดูรูปทรงต่อรองกันนิดหน่อยตกลงเขาก็จะจ่ายเงินสด
ครับ อืม
แล้วก็เอาไปเลยครับ
ครับผม
ครับคือจะชั่งกิโลมันก็จะถูกกว่าเวียดหน่อยเพราะเวียดอาจจะซื้อแพงกว่าแต่เวียดเข้าตัวผู้
ครับ โห
แต่กัมพูชาเขาไม่เอาตัวผู้เพราะว่าวัวตัวผู้มันจะกระดูกใหญ่เวลาเชือดไปมันได้เนื้อน้อย
ครับ อืมอยู่ที่ความชอบ
คือมัน ความชอบมันประเพณีการบริโภคเขาบอกว่าถ้าตัวผู้มันจะ
ครับผม
เนื้อเขาอาจจะมีกลิ่นสาบนะครับ อย่างตัววัวตัวเมียกระดูกเล็กเวลาเขาไปชำแหละเขาจะได้เนื้อเยอะเขาจะได้กำไรเยอะ
โอ้โห ครับ
ครับกัมพูชาเขาเลยนิยม วัวตัวเมียครับเอาวัวตัวเมียแม่มัน พี่น้องแถวนี้ถ้าใครมีแล้วก็ คืออยากจะมาขายมาฝากผมขายก็ได้นะ
นี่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 
ถ้าวัวตัวเมียหมันนะครับแต่ต้องอ้วนนะครับ
ครับผม แต่ต้องอ้วน
ครับถ้าไอ้ตูดแหลมๆเหมือนดักแด้ครับไม่ต้องมา
<laughs> อันนี้ก็คุยความเป็นจริง
ใช่ครับเพราะว่าคือความเป็นจริงบางคนวัวผอมแต่อยากได้เท่าเขาอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม ครับผม
มันก็ต้องดูตลาดดูตลาดเวียดนามเขาชอบแบบไหนตลาดกัมพูชาชอบแบบไหนเหมือนผมตอนนี้ไม่มีวัวขาย
ครับ อ่า
ผมก็อยากขายเหมือนกันแต่ผมคือเขาเพิ่งเข้ามาซื้อได้เดือนเดียว
ครับ
คือเราก็ไม่รู้ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้ก็เลยไม่มีวัวเลี้ยงไว้
ครับผม
ก็เลยเหลือแต่เลือดร้อยแล้วก็วัวไทยที่อีกข้อหนึ่ง8 ตัวครับ
โอ้มีฝั่งนู้นด้วย
ผมจะแยกเป็นวัวไทยจะอยู่ที่ทุ่งนาครับ
อ๋อ
อันนี้อยู่บ้านก็เวลาผมไม่อยู่แม่บ้านก็ สามารถดูแลคนเดียวได้นะครับมันการจัดการได้อย่างเงี้ย
ครับผม
เวลาเราไปไหนแม่บ้านก็ไม่เหนื่อยครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยงวัวไม่เหนื่อยมันก็มีความสุขครับ
มีความสุขจริง <laughs> ครับโอเค
ครับทุนก็เราก็ไม่ต้องลงเยอะครับ ตัดหญ้าเราตัด5 นาทีวัวเราอิ่มครับเราไม่ต้องไปตัดทั้งวัน ค่าน้ำมันก็ขวดละ50 บาทลงทุนเดือนหนึ่งก็
ครับ
พูดถึงว่าการเลี้ยงมันก็ต้องลงทุนนะครับ ถ้าไม่ลงทุนวัวไม่สวยเมื่อไม่สวยมันก็ ขายไม่ได้
พูดเก่งจริง
<laughs> ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากให้กำลังใจ
ครับผม ครับก็ให้พี่น้องชาววัวเราสู้ต่อไปนะครับผมถ้าแล้วก็ฝากเรื่องที่เหมือนที่ผมพูดนะครับถ้าใครมีวัวก็สามารถทักมาที่เพจฟาร์มผมได้นะครับ
คนเลี้ยงวัวก็ได้ นี่
แล้วก็ส่งรูปมาให้ดู
ครับผม
แล้วผมจะได้นัดพ่อค้าเข้ามาดูว่าขนมาที่ข้อผมเลยก็ได้
ครับ
จะได้นัดคือใครอยากขายเองโดยที่ไม่ต้องผ่านนายฮ้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับสู้ๆต่อนะครับ
ครับ
อุปสรรคปัญหามันมีตลอดนะครับ แต่คนเราก็ต้องสู้ต่อไป <laughs> เหมือนชีวิต
ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม
ครับผม081ครับ186 7006ครับหมวดมนครับหมวดมนคนโก้เทนมีครับผม
โอเค หมดมน โอเคขอบคุณมากครับผมวันนี้ครับผม
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ